กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ และเป็นอย่างสูงเลยนะคะ และขอคำแนะนำจากครูทุกท่านนะคะจ้าสาธุค่ะค่ะเมื่อเมื่อเมื่อวานพาพี่สาวไปฟอกไตมานะคะหมอหมอเขาบอกว่าให้งดผักงดผลไม้เกือบทุกชนิดเลยล่ะค่ะแล้วก็ให้ให้กินพวกเนื้อนมไข่ไข่ได้วันละสองฟองนะคะแล้ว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 เราถามไปว่าผักกาดขาวกับเอ่อกับพวกฟักเนี่ยกินได้ไหมเขาบอกว่ากินไม่ได้น้ำมันเยอะไปเขาไม่ให้กินแล้วเราอย่างนี้เราเราสมควรกินยังไงล่ะคะ
อือฮึ ค่ะ ตอบแล้วกันนะคะ ขออนุญาต อ่า อ่า ได้เข้ามาเรียนรู้ทางแพทย์วิถีธรรมนี่นานหรือยังคะ
อ๋อก็ได้พอประมาณแล้วค่ะวันก็เคยไปเข้าค่ายที่สวนสวนป่านาบุญเก้าแล้วค่ะ
อ่า โอเค แล้วหลังจากเข้าค่ายแล้วอ่ะ ได้ไปทดลองใช้ยังไงบ้าง
อ๋อก็ก็ก็พอเวลาที่กินข้าวอยู่ที่บ้านนะก็ทำแบบกับข้าวแบบแบบแบบส่วนข้าวแต่ทีนี้บางทีก็มีซีอิ๊วบ้างบางทีบางวันก็มีขนมบ้าง
ค่ะ แล้วกินแล้วอาการ อ่า หลังจากรับประทานตามหลักของเราแล้วเนี่ย มันสบายขึ้นหรืออาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
อ๋อมันมันก็ดีขึ้นสบายขึ้นแล้วค่ะแต่ทีนี้พี่สาวตอนนั้นมันเพิ่งจะเป็นเข้าไปโรงพยาบาลมันเป็นน้ำท่วมปอดมันเป็นน้ำท่วมปอดแล้วทีนี้หมอก็เลยต้องเอ่อเอาอะไรอะไรออกเอาน้ำออกอะนะน้ำออกแล้วก็เลยหมอก็เลยต้องให้ฟอกไตแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเพิ่งจะครั้งแรกที่ฟอก
ถ้ากิน ค่ะ กินแล้วสบายขึ้น
แต่
แล้วเอ่อ
จ้า
ยังใช้เม็ดอื่นๆด้วยไหมคะ
ก็มีดีท็อกดีท็อกแล้วก็แช่มือแช่เท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าปกติแล้วก็พี่สาวเขาจะนวดเส้นกดจุดอยู่แล้วแต่ทีนี้แขนเขาไม่ค่อยมีแรงเขาก็ทำแบบเบาๆเบาๆอย่างเงี้ยนะคะอ่าแต่แต่แต่ก็ยังได้ทำได้ออกกำลังกายอยู่ค่ะและทีนี้ตอนทีนี้เพิ่งจะกลับจากโรงพยาบาลมามันก็เพลียก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยล่ะค่ะแต่ดีท็อกก็ยังทำ
ค่ะ แล้ว ค่ะ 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 ทุกเม็ดเนี่ย
จ้ะ
เอาไปทดลองทำแล้วรู้สึกสบายทุกครั้งที่ได้ทำใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ทำถูกแล้ว ก็คือเราทำแล้วเราสบายมันถูกหลักของแพทย์วิถีธรรม แพทย์วิถีแพทย์วิถีธรรมจะให้ดูความสบายเป็นหลัก
จ้ะ
แม้กระทั่งถ้าเราสมมติว่ามีอาการปวดแล้วเราทำแล้วเราหายปวดในแค่ชั่วโมงเดียวเราก็ยังถือว่าถ้าสบายแล้วในหนึ่งชั่วโมงเรายังถือว่าทำถูกเลย
จ้ะ
และอันเนี้ยทุกเม็ดที่ถามไม่ว่าจะกินอาหารการทำดีท็อกหรือเอ่อการกดจุดก็ก็ยืนยันเองนะว่าทำแล้วสบายขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันทำแล้วถูกกันสบายขึ้นแสดงว่ามันถูกแล้วที่เหลือก็
จ้ะ จ้ะ
ตัดสินใจเองได้เลยนะว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันถูกแล้วอะเราจะทำต่อไปไหม
อ๋อจ้ะแต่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 
นี่คือคำตอบ
แต่พอเวลาฟอกไตแล้วหมอก็ให้งดอาหารเยอะขึ้นอย่างนี้แหละค่ะ น้ำเขาก็ให้กินแค่ขวดเดียวประมาณหกร้อยอะไรเนี่ยหกร้อยซีซีเลย
ก็ ก็ก็นั่นไงมันมันก็เลยต้องพิจารณาว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปอ่ะแล้วเขาทำแล้วสบายไหม
ประมาณ
เราเอาผู้ป่วยเป็นหลักถ้าผู้ป่วยเขาทำแล้วสบายเราต้องเอาผู้ป่วยเป็นหลัก
จ้ะ
พิจารณา
อ๋อ
ในหลักของแพทย์วิถีธรรมจะพิจารณาอย่างนี้ค่ะ
จ้ะอ๋อ
ถ้าเขากินเอ่อ เอ่อผักฤทธิ์เย็นแล้วเขาสบาย
อืมแต่แต่ที่หมอเขาบอกอะนะเขาห้ามกินผักที่แบบมีสีเขียวทุกชนิดเลยเราก็มันมันมันมาขัดกับทางนี้เราก็งงว่าจะจะจะดูแลจะรักษายังไงก็ยังงง
ค่ะ
พี่หมูพี่กุ้งมาแล้ว <laughs> พี่
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวฟังจากคุณพยาบาลแล้วกันนะคะ
พี่หมูได้มา แต่คือคือท่านดูแลด้านไตโดยเฉพาะค่ะอาเชิญพี่กุ้งค่ะ
จ้ะ
เจริญธรรมค่ะอา
เจริญธรรมค่ะ ค่ะ
เออขออภัยค่ะเมื่อกี้พอดีเมื่อกี้เข้าห้องน้ำ
ค่ะ
เออถามเรื่องอะไรนะคะอาหารอาหารเป็นยังไงนะ
อ๋อที่ที่ว่าที่ว่าเมื่อวานฟอกไตมานะคะอานะหมอให้
อ่าค่ะ
ให้งดผักผลไม้เกือบทุกชนิดเลยแต่ให้มาทานพวกเนื้อนมไข่ได้วันละสองฟองแต่พวก
อืม อืม ค่ะ
พี่
ผักกาดขาวกับ
อาดาค่ะ
ฟักเนี่ยฮะ
ขออนุญาตพี่กุ้งคืออาดาใช่ที่มากับพี่สาวพี่สาวชื่ออะไรนะคะ
หลอย
เออพี่หลอยที่มาที่สวนแก้วที่มาคู่กันคือท่านน่ะเคยมาแล้วก็มาเป็นโฮมสเตย์อยู่นานพอสมควรแล้วด้วยเนอะจากตอนแรกเดินไม่ค่อยได้เลยท่านมา
นั่นนะ จ้าจ้า จ้า
ค่ะ
แล้วท่านก็เดินได้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ก็ก็ใช่ก็ดีขึ้นล่ะค่ะ
จากเออคือดีขึ้นเรื่อยๆเสร็จแล้วปรากฏว่าแต่ก่อนก็ตอนมานี่ก็ยังไม่ได้ว่าจะต้องมีการฟอกไตอะไรแต่อาดาบอกว่า
จ้า ใช่
น้ำท่วมปอดเมื่อสองสามวันนี้เหรอฮะแล้วพอพาเข้าไปโรงพยาบาลนะคะหมอก็ให้ฟอกไตใช่ไหมคะ
จ้า จ้า จ้า
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีคำแนะนำมาอีกมากมายว่าในระหว่างนี้ให้กินไข่วันละกี่ฟองเอ่อให้
ค่ะ
จ้า
กินอะไรยังไงแต่ว่าต้องงดผักใบเขียวตอนนี้ท่านก็เลยงงค่ะว่าแล้วตกลงต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อกินไข่นะคะที่หมอแผนปัจจุบันให้กินไข่ค่ะอาดาคะ
จ้า
เพื่อที่จะมีเอ่อได้โปรตีนทดแทนแต่แพทย์วิถีธรรมเราใช้ถั่วค่ะแต่ถ้าหากว่าแผนปัจจุบันเขาจะบอกว่าห้ามกินถั่วใช่ไหมคะ
จ้า
ทั้งนี้นั้นเขาจะกลัวฟอสฟอรัสค่ะทีนี้ คือคือแผนปัจจุบันไม่ทราบว่าถั่วมีฤทธิ์ร้อนและฤทธิ์เย็น
จ้า
เราจะแนะนำให้คนไข้กินถั่วฤทธิ์เย็นค่ะ
อ่าถั่วริดเย็นนะคะ
ใช่ค่ะถั่วฤทธิ์เย็นอย่างลูกเดือยถั่วเขียวนะคะถั่วขาว
ค่ะ ค่ะ
อ่าลูกเดือยลูกเดือยนี้จะจะถ้าหากว่าจะให้ทานง่ายลูกเดือยนี้จะนิ่มที่สุดแล้วไม่จำเป็นจะต้องทานเยอะมากนะคะเขาบอกว่าเอ่อในระยะฟอกเลือดต้องให้ได้โปรตีนอย่างน้อย
อืม
หนึ่งจุดสอง กรัมต่อกิโลสมมติว่าน้ำหนักสิบก็ประมาณ
อ๋อ
สี่ห้า ช้อนโต๊ะอ่ะ
น้ำหนักห้าน้ำหนักห้าสิบค่ะอา
ค่ะนั่นแหละก็คือประมาณประมาณนะคะก็ประมาณสี่ห้าช้อนโต๊ะก็เท่าๆกับการที่ทานถั่วค่ะ
จ้ะ อ่า จ้ะจ้ะ
แล้วก็อาไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะขาดโปรตีนเพราะว่าถั่วสามารถ ทดแทนเป็นอาหารพวกโปรตีนได้เอาอย่างนี้นะก็คืออาจจะไปบอกคุณหมอแล้วกันว่าทานถั่ว
จ้ะ <laughs> จ้ะ
<laughs> นะคะลองดูลองดูนะคะแล้วก็ที่เอ่อ
จ้ะ จ้ะ
เอ่องดอะไรอีกนะคะผลไม้ใช่ไหมคะผัก
ผลไม้แล้วก็พวกผัก พวกผักทุกชนิดอะเขาเขาก็ไม่ให้เลยเหรอ
ผักใบเขียว อ่าผักใบเขียวเนี่ยจริงๆแล้วตรงกันนะ ผักใบเขียวที่แผนปัจจุบันงดก็อย่างเช่นหน่อไม้บรอกโคลี่
จ้ะ
แคอะไรนะแครอท กะหล่ำปล
อ๋อี
คะน้าซึ่งจริงๆแล้วผักพวกนี้เป็นผักฤทธิ์ร้อนค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่แผนปัจจุบันเขาให้เหตุผลในการงดว่าต้องการที่จะเอ่อป้องกันโพแทสเซียม
อ๋อโพแทสเซียม
โปร อ่าโพแทสเซียมนี้จะมีผลต่อการทำงานของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจโดยตรง
อ่าจ้ะอ๋อ
ทีนี้วิธีการที่จะเลี่ยงนะคะวิธีการที่เราจะไม่รับประทานเราก็เราก็แนะนำอยู่แล้วค่ะให้เน้นการกินผักฤทธิ์เย็น
ค่ะค่ะ
ผักฤทธิ์เย็นอย่างเช่น
ผักพริกเย็น
อ่าอะไรบ้างคะที่อาหาง่ายหาได้ที่ใกล้บ้าน
บวบฟักมะเขือ
บวบ ได้ค่ะ ได
แล้ว
้
มะเขือแตง
ค่ะ
จ้ะ
ผักบุ้งได้ไหม
ผักบุ้งมีมีค่ะ
ผักกาดขาว
อ่า อ่ามีค่ะ
อ่านั่นแหละ
อ่า
นั่นแหละค่ะเยอะแยะละ
อ๋อ อ๋ออย่างเงี้ยแล้วก็เอามาผัดผัดให้เขากินอย่างเงี้ยแหละค่ะอา
ได้ค่ะใช้วิธีการปรุงนะคะปรุงด้วยเกลือเน้นนะคะ
ใช้เกลือจ้ะจ้ะ
ปรุงด้วยเกลือ คือ
จ้ะ
เราจะเลี่ยงการใช้พวกซอสซีอิ๊วผงปรุงรส เพราะอาหารเหล่านี้จะมีเกลือที่ค่อนข้างสูงและเราจัดว่าเป็นจริงๆแล้วเป็นอาหารรสจัด
จ้ะ จ้ะ
และอย่างในซีอิ๊วอย่างอย่างในซีอิ๊วเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะอันนี้อธิบายตามแผนปัจจุบันเลยก็คือจริงๆแล้วเขาจะมีความหวานนะ
อ๋อ อ๋อสิจ้ะจ้ะอา
อ่าพอเขามีความหวานปุ๊บเราต้องเอาความเค็มที่เพิ่มขึ้น ในการที่จะกลบรสหวานนั้นเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะได้เกลือสมมติว่าแค่หนึ่งช้อนชาอาจจะต้องเพิ่มจากหนึ่งช้อนชาเพื่อที่จะให้ทานให้มันกลมกล่อมขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ ค่ะแต่ถ้าหากว่าเราใช้ดอกเกลือหรือใช้เกลือเป็นความเค็มที่บริสุทธิ์ที่สุดนะคะ
ค่ะ
นั่นคืออาสามารถที่จะควบคุมเกลือได้จริงๆเลย
อ๋อ
ทานได้วันละประมาณหนึ่งช้อนชานะคะหมายถึงว่าทานสามมื้อนะคะถ้าอาทานทั้งสามมื้อนะคะ
จ้ะ อ๋อ อาสามมื้อ จ้ะจ้ะ
เออ เกลือนี่ก็จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าจืดจืดสนิทไปเลยนะคะเกลือนี่มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะในการทำงานของกล้ามเนื้อ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ค่ะ
อืมไม่ใช่ว่าเราทำจืดเลยอย่างนั้นก็ไม่ใช่
ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าจืดแบบไม่ใส่เลยไม่ใช่
อ่า อ่าจ้ะ
เรามียังมีความจำเป็นจะต้องใช้เกลือในการทำงานของกล้ามเนื้ออยู่
อ๋อ จ้ะจ้ะ
นะคะ แล้วก็โพแทสเซียมก็เหมือนกันจริงๆแล้วไม่ต้องกังวลมากนักหรอกถ้าหากว่าเรากินผักฤทธิ์เย็นนะคะซึ่งโพแทสเซียมจะน้อย
อืม
นะคะโพแทสเซียมจะน้อยสิ่งที่เราจะกลัวมากที่สุดก็คือพวกน้ำตาลมากกว่า
น้ำน้ำตาลสีขาวเนี่ยเหรอ
น้ำตาลจากของ ใช่ค่ะไม่ว่าจะน้ำตาลสีอะไรนะคะไม่ควรจะใส่ในอาหารการปรุงอาหารเราให้ใช้ความหวานจากผัก
อ๋อ
ดีที่สุด
อ่าค่ะค่ะอ่า
นะคะ
อ๋อพวกพวกเขาเรียกว่าอะไรน้ำตาลอ้อยอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเอ้ยเอ้ยน้ำตาลโอถึงโอถึงอะไรเงี้ยได้ไหมคะ
อย่างตัว ไม่ควรอย่างยิ่ง ไม่ควรเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้
ใช่
อืมจ้ะจ้ะ
แม้แต่ อ่าแม้แต่ความหวานจากพวกผลไม้ก็ตามให้ระวังอย่างยิ่งเพราะว่าอาเป็นเบาหวานด้วยอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆค่ะจริงๆแล้วความหวานจากผักอ่ะ ก็มีอยู่แล้วนะหรือไม่ก็จากอาจจะเป็นเป็นพวกฟักทองข้าวโพด อย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะอ๋อ อ๋อเท่าก็เท่ากับว่าเราเราก็ทำให้พี่เขากินแบบอาหารแบบตามที่ที่เราได้เรียนมาอย่างนี้ได้เลยนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะเรา
ต้องเลย
เราก็ไม่ต้องไปคิดว่าเราต้องทานเนื้อนมไข่อย่างนี้ไม่ต้องคิดเราก็ทานอาหารของเราเลย
ง่ายไหม ใช่ค่ะ
นะ
ง่ายไหมคะ
อ๋อ จ๋าแล้วแล้วแล้วก็โดนแบบเอ่อ
ค่ะ
กินผักไม่ได้ไข่ไข่เราก็ไม่สมควรกินนะคะอาที่ที่เมื่อวานหนูหนูก็ถามอาไปแล้วเนาะจ้ะ
ใช่ค่ะ
แล้ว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 ว่าวันนั้นกินเมื่อเมื่อวานก่อนก่อนที่จะไปฟอกไตก็ทำให้ข้าวต้มให้กินแล้วก็ทำผักปั่นให้กินละค่ะอา
ค่ะค่ะ
ผักปั่นก็มีพวกมะกอดิบแตงกวามันแก้วสับปะรดอ่อมแซบอย่างเงี้ยทานได้ไหมล่ะคะอา
ผัก ค่ะ อ่าได้ค่ะได้ได้นี่เลยนี่นี่จะเป็นนี่เนี่ยมันอย่างมันแก้วก็หวานนะมะละกอดิบจริงเขาก็หวานนะ
จ้า จ้า
ใช่ไหมคะนี่ค่ะให้ให้ได้ความหวานจากพวกอาหารจากผักแบบนี้แล้วค่ะดีแล้วค่ะอ่า
อ่า ใช่ อ๋อ
แล้ว
อ๋ออ๋อ
แล้วก็เมื่อกี้ได้ได้ยินแว่วๆว่าเขาไม่ให้เกินหกร้อย เอ่อ
ใช่ค่ะเขาไม่ให้เกิน
น้ำน้ำ
ไม่ให้ดื่มน้ำไม่ให้ดื่มน้ำประมาณไม่ไม่ให้เกินหกร้อยซีซีใช่ไหมคะจริงๆแล้วคือค่ะการฟอกเลือด
น้ำใช่ค่ะ
น้ำหนักในแต่ละวันจะต้องไม่เกินหนึ่งกิโล
โอ้ ทั้งทั้งอาหารทั้งน้ำนะคะอา
ฟอกอยู่กี่ครั้ง ใช่ค่ะรวมคือหมายความว่าคือ
อ๋อ
ทั้งทั้งน้ำทั้งอาหารรวมกันเมื่อเรากินเข้าไปเนี่ยน้ำหนักเราจะต้องไม่เกินหนึ่งกิโลต่อวัน ตอนนี้อาฟอกอยู่สัปดาห์ละกี่ครั้งทั้งสองไหม
อืม สองครั้งละอา
อ่าสองครั้งสองครั้งถ้าหากว่าเรากิน เอ่อไปฟอกครั้งหนึ่งอะค่ะไม่ควรน้ำหนักไม่ควรจะเกินสี่กิโล
โอ
ก่อนฟอก้ ฟอกดูน้ำหนักเลยค่ะ
จ้ะ
แล้วยิ่งมีปัญหาน้ำท่วมปอดอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นการเอ่อตรงนี้ ก็อยากจะแนะนำให้เรื่องเรื่องการควบคุมน้ำด้วยอะค่ะ แล้วก็แต่ว่าแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะถ้าหากว่าเราเรากินอาหารจืดคือจืดนี่ของเราก็คือใช้เกลือเป็นส่วนผสมในการรับประทานอาหารเนี่ยมั่นใจเลยค่ะว่าเราจะไม่ไม่ไม่มีความกระหายน้ำเหมือนกับที่เรากิน
อ่าค่ะ จ้ะ
สารปรุงแต่งอื่นๆนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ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 
นะคะ
อืมจ้ะ
อืม
อ๋อเราเราเราก็กินพวกพวกผักอะไรเนี้ยได้แต่น้ำเราก็แค่แค่อยู่ในปริมาณอันนี้นะคะ
ใช่ค่ะน้ำให้เป็นน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นไปนะคะ
จ้ะ อ่าน้ำสมุนไพรเย็นที่
หรือ ใช้น้ำปัสสาวะ
ว่าเราย่านางใช่ไหมคะ
รู้สึกว่า ได้ค่ะได้ย่านาง
อ่า
ถ้าวันไหนที่คุณคุณพี่นะคะท่าน
อืม
ปัสสาวะสมมติว่าได้สักประมาณหนึ่งแก้ว
จ้ะ
สามารถที่จะเพิ่มจากหกร้อยซีซีเป็นแปดร้อยซีซีได้เลยในวันนั้น
อ๋อวันนี้ก็ฉี่ออกมาแล้วสองครั้งตอนเช้ากับตอนได้ได้ก็อีกสักครู่หนึ่งเนี้ยแหละค่ะตอนเช้ากับตอนกลางวัน
ค่ะ
อ่า
ค่ะ วันนั้น
อืมอ๋อ สามารถเพิ่มได้
ใช่ค่ะท่านสามารถดื่มจากหกร้อยเป็นแปดร้อยได้เลย
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ
แล้วแล้วแล้วมันต้องรวมกับพวกผักปั่นอะไรนี้ไหมคะอาหรือว่าเราต้องแยกออกอ๋อรวมใช่ไหมคะอา
รวม รวมจากรวมรวมใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปั่นน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นหรือ
อ๋อ
เอ่อเป็นน้ำจากพวกแกง
เออจ้ะ
ต้องรวมรวมแล้วทั้งหมดนะคะให้ได้ไม่เกินหนึ่งกิโลต่อวัน
อื
ไม่ได้ไม่ได้กับพันซีซีต่อวันค่ะ
ม จ้ะอ๋อ
มันจะมีผลเวลาฟอกเลือด
จ้ะ
งั้นความดันจะตก
เออใช่เมื่อเมื่อเมื่อวันอังคารเมื่อวานก็ความดันตกแหละค่ะอา
ได้ง่าย อืม
อืมอ๋อ
อาจจะ
อ๋อ
วิธีที่จะแก้ความดันตก
มันก็ละเอียด
ค่ะวิธีที่จะแก้ความดันตกก็มีอยู่สองสามอย่างนะก็คือหนึ่งกินอาหารจืดโดยที่ไม่ปรุงแต่งไม่มีสารปรุงแต่งเหล่านั้นนะคะแล้วก็
ค่ะ
เอ่อจะอาจจะลดปริมาณน้ำลงแต่ว่าถ้าหากว่าอยู่ใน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 จำนวนหกร้อยถึงแปดร้อยซีซีหรือว่า แค่นี้ไม่น่าจะมีปัญหานะคะนี่
ค่ะ
หนึ่ง เอ่อแล้วเอ่อควบคุมอาหารสองควบคุมน้ำสาม เอ่องดกินยาความดันไปในก่อนฟอกเลือดในวันนั้น
อ๋อจ้ะ
อาฟอกอาฟอกเลือดกี่โมงนะคะ
ช่วงประมาณช่วงเช้าค่ะเขานัดไปประมาณประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
อ๋อถ้าเจ็ดโมงครึ่ง
ขึ้นไปแปดโมงเขาก็คงจะทำละค่ะ
อ่าวันนั้นไม่ต้องกินยาไปเลยก็ได้
อ่าจ้ะอ๋อไม่ไม่ไม่ต้องกินยาความดันไป
เฉพาะยาความดันนะคะอาแต่ยาอื่นๆให้ทานเหมือนเดิม
จ้ะ อ๋อพี่สาวบอกว่า
มันจะมี
มันจะหยุดกินยาได้ไหม ยาทุกตัวอย่างเงี้ยได้ไหม
<laughs> หยุดกินยาอื่น ยาอื่นๆตอนนี้มียาอะไรบ้างคะมีเบาหวานไหม
ส่วนมากก็จะยาต้านเกล็ดเลือดยากระดูกยาบำรุง แล้วก็ยาความดันเขาให้มาสองอย่าง
อืม
แล้วก็แล้วก็ไอไอไอ ไอไอเบาหวานนั่นแหละค่ะเบาหวานที่ว่าแทงพุงแล้วค่ะ อ่าที่เป็นยาน้ำ
ยา ยา
แล้วก็ยาไขมัน
ยาอะไรนะ ยาไขมันยาไขมันทานได้ยาบำรุงทานได้ยกเว้นยาความดัน สองตัวนะคะค่ะ
อ่าจ้ะ อ๋อสองตัวนั้น
มื้อ ค่ะเฉพาะมื้อเช้าก่อนฟอกเลือดหรืออาอาจจะพกไปในระหว่างฟอกก็ได้ถ้าหากว่ามีปัญหาความดันสูงจะได้ทานเลย
จ้ะ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะอ่า
นี่คือการแก้ปัญหาความดันตกในระหว่างฟอกเลือดค่ะ
อ๋อ อ๋อเราเราก็ต้องกินจืดเอาไว้ อ่า
ใช่ค่ะนึ่งกินจืดเอาไว้แล้วก็ควบคุมน้ำหนักไม่ให้เกินวันหนึ่งเนี่ยไม่เกินหนึ่งกิโล
จ้ะ
จะแก้ปัญหาความดันตกได้
จ้ะ
อืม
แล้วถั่วถั่วงอกเอาถั่วงอกนี่เราเราเอามา อ่าแช่เองทำเองอย่างเงี้ยเราก็กินได้ไหมล่ะคะอ่ากินได้ไหม
ได้ ได้ได้ถั่วงอกได้ค่ะ
ได้ อ่าถั่วงอกเอามาทำเอง
เป็นเรื่อง ใช่ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิด
จริงๆแล้วเนี่ยถั่วงอกอาคะถ้าสมมุติว่าอาทานถั่วงอกเนี่ยจริงๆแล้วถั่วอย่างอื่นอาอาจจะงดไปก็ได้มันในถั่วงอกก็มีโปรตีนอยู่จำนวนหนึ่ง
อ๋อจ้ะเพิ่งจะทำได้วันนี้
อาจจะแค่กินแค่
จ้ะ
อ่าจะทานแค่หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะก็พอแทนจะทานห้าช้อนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าจ้ะจ้ะจ้ะอ๋อแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเส้นวุ้นเส้นเนี่ยเราสมควรกินหรือหรือไม่สมควรกิน
อ่า เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นวุ้นเส้นเหล่านี้จะผ่านกระบวนการ
จ้ะ อ๋อ
ปลก ชนิดถ้าหากผ่านผ่านกระบวนการจะไม่นิยมจะจะไม่จะไม่แนะนำให้ทาน
อ๋อค่ะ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 
อีกอย่าง จะมีค่ะสารปรุงแต่งให้อร่อย
จ้ะ
และกันบูด
จ้ะอ๋อตอนนี้ก็ส่วนมากก็วันนี้ก็ผัดมะเขือให้เขากินที่ว่ามาช้าเนี่ยนะทำข้าวข้าวต้มให้เขาแล้วก็ผัดมะเขือ
ค่ะ
ใส่ใบโหระพาไปหน่อยก็ได้ไหมล่ะคะอา
ค่ะ ได้ค่ะใบโหระพาได้
อ่าค่ะก็ใส่ไปหน่อยเดียว
แล้วก็ปรุง
แต่ปรุงด้วยเกลือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอ๋อ อ๋ออย่างอย่างนี้เราเราก็ปฏิบัติตัวตามที่เราอยู่แบบค่ายอะนะคะอานะอ่าค่ะหมอก็ให้มาถามว่าถ้าเราจะล้างไอไอไอเส้นน่ะไอที่ว่าทำเส้นนั่นนะอานะล้างหน้าท้องหรือว่าล้างด้วยฟอกไตเทียมเนี่ยแบบไหนมันจะดีกว่ากันล่ะคะอา
ค่ะ อ๋อ อ๋อ แบบไหนดีกว่าจริงๆแล้วทั้งสองแบบนี้ดีด้วยกันทั้งคู่ค่ะดีด้วยกันตรงที่สามารถบำบัดทดแทนไตแต่มันจะสะดวกหรือเหมาะสมกับใคร ก็แล้วแต่ว่าจะชอบวิธีไหนเดี๋ยวขอแจ้งให้
จ้ะ จ้ะ
ถ้าหากว่าล้างไตทางเอ่อเส้นเลือด ตรงนี้ไม่ต้องทำเอง
จ้ะ
แต่ต้อง
อืม
เดินทางไปโรงพยาบาลสัปดาห์อย่างละอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้ง
จ้ะ
จะต้องมี
อ๋อ
จ่ายอย่างเช่นค่าใช้จ่ายของตัวคนไข้เองในการเดินทางค่าใช้จ่ายของคนที่พาไป
จ้ะ
ค่าอาหารการกินซึ่งตรงนี้ จะเป็นภาระ หนึ่งญาติจะรับได้หรือไม่นะคะอันนี้คือการฟอกเลือด
อืม ค่ะ
ส่วนการล้างไตทางช่องท้องวิธีอ๋อแล้วก็การขจัดของเสียในการในการฟอกเลือดก่อนนะคะสัปดาห์ละครั้งก็คือหมายความว่า
ค่ะ จ้ะ
เลือดเราอะค่ะจะสะอาดแค่สองวันในหนึ่งสัปดาห์
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
เพราะ ในทุกๆวันเรามีการกินมีการรับประทานอาหารเพราะฉะนั้นการ การที่เรารับประทานอาหารมันก็ต้องมีขบวนการเผาผลาญและของเสียมันจะเกิดทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นของเสียเราจะคั่งในหนึ่งสัปดาห์ห้าวัน
อื
ในขณะที่เราล้างแค่สองวัน
ม จ้ะ
อ่าทีนี้
อืม
ค่ะแต่ถ้าล้างไปทางช่องท้องจะเป็นวิธีการที่เลียนแบบใกล้เคียงธรรมชาติมากเหตุผลเพราะ
ค่ะ
เราจะทำเองได้ทุกวัน
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
เหตุผล การล้างไปทางช่องท้องนี่คล้ายๆกับเป็นการพึ่งตนด้วยอย่างหนึ่งนะก็เพราะว่าหนึ่งเราต้องไปทำเอง
ค่ะ
เอาเอาน้ำเข้าเอาน้ำออกวันหนึ่งนี่ประมาณสี่ถึงห้าครั้งแต่ส่วนใหญ่นี่จะประมาณสี่ครั้งแต่ละครั้งจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม อ่า จ้ะ อ๋อครึ่งชั่วโมง
การการล้างไตทางช่องท้องนี่อาจจะเป็นภาระของญาติหรือตัวคนไข้เองในการที่จะต้องทำให้
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในในการล้างไตทางช่องท้องส่วนใหญ่คือการติดเชื้อ
จ้ะ อ๋อการติดเชื้อ
อ๋อค่ะอ๋อแล้วก็ปัญหาเมื่อกี้ลืมบอกไปปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมคือปัญหา
อืม
โรคหัวใจจะตามมา
อ๋อเหรอเอาเครื่องเครื่องไตเทียมนั่นเหรออา
ใช่ ใช่ค่ะเพราะมีผลเขาจะมีผลต่อ
อ๋อ
การทำงานของระบบไหลเวียนโดยตรงเพราะฉะนั้นหัวใจจะทำงานหนักกว่าการล้างไตทางช่องท้อง
อืม อ๋อ
แต่การช่องท้องกับเอ่อการการล้างไตทางช่องท้องถ้าจะให้ปลอดภัยก็คือเราญาติหรือตัวผู้ป่วยในการเปลี่ยนสายน้ำยาในแต่ละครั้งจะต้องไม่ประมาทเข้มงวดในการล้างมือในการใส่แมส
ค่ะค่ะค่ะ ออก ออกเปลี่ยนสายน้ำยา
ในการเช็ดโต๊ะด้วยแอลกอฮอล์
อ๋อเปลี่ยนสายน้ำยานะคะ
นะ ใช่ค่ะเปลี่ยนสายน้ำยาเองที่บ้าน
อ๋อ จ้ะโอ
อืม้ ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกวิธีไหนนะคะว่าแล้วว่าเราจะชอบวิธีไหนอาจจะชอบวิธีไหนจะชอบความเป็นอิสระหรือจะต้องเดินทางบ่อยๆไปโรงพยาบาลบ่อยๆวิธีหนึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้ออีกวิธีหนึ่งเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด
จ้ะ ค่ะ จ้ะ อ๋อ อืม จ้ะโอ้อาคะแล้วขอถามอีกหน่อยนะแล้วแล้วตอนนี้พี่สาวเขายังไออยู่อ่ะอ่ะอ่ะไอแล้วก็เจ็บคอเนี่ยเราจะแก้ด้วยอะไรล่ะครับ พอกก็พอกไม่ได้
ไอนี่ ไอไอนี้น่าจะเกิดจากการที่มีน้ำยังอาจจะค้างอยู่
อ๋ออ๋อที่ว่าน้ำท่วมปอดเหรอคะอา
ต้อง ใช่ค่ะใช่วันก่อนที่ที่บอกว่าน้ำท่วมปอดต้องให้เขาเอ่อเดี๋ยวน้ำจะค่อยๆซึมกลับออกมาเองค่ะ
อืมอ๋อน้ำจะค่อยๆซึมออกมาเอง
อ่าใช่ค่ะนั่นคือเป็นกลไกคนเป็นกลไกของของการที่มันมีน้ำอยู่ในช่องในในในหลอดลมหรือในในในปอดนะคะ
ค่ะ จ้ะ
มันอาจจะ
อ๋อ
ค่ะต้องค่อยๆเอาออกแล้วก็ไอออกมานี่เป็นฟองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฟองขาวๆนะไม่มีไม่มีสีเหลืองอะไรใช่ไหมคะ
จะไม่มีละค่ะ
อ่านั่นแหละเป็นน้ำอะค่ะ
อืม อืมอ๋อเป็นเป็นน้ำมันมันเหมือนออกมา
ไม่ได้ ใช่ค่ะมันไม่ได้เป็นเสมหะที่มีการติดเชื้อที่ไอจะเกิดจากการติดเชื้อมันจะอาจจะเป็นเสมหะสีเขียวสีเหลืองแต่ถ้าไอเป็นฟองสีขาวๆนั่นคือแปลว่าอาจจะมีน้ำอยู่ในปอดอยู่อีกว่าร่างกาย
อ๋อเดี๋ยวมันจะค่อยๆซึมนะคะ อ๋อ
ใช่ค่ะ ว่าขับออก
อ๋อแล้วบางครั้งเขาก็แลอยู่ยังบวมๆอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่าเรากินน้ำน้อยหรือว่าอะไรล่ะคะอาหรือว่าร่างกายร้อน
แต่ว่า แสดงว่า นั่นแหละค่ะแสดงว่าเราร่างกายเรามีมีภาวะร้อนเกินอยู่อีกช่วยร่างกายเราก็ด้วยการส่วนล้างลำไส้นะคะด้วยการถอนพิษนะคะค่ะแช่แค่เท้า
อ๋อ อ่า จ้ะ
ถอนพิษตามเทคนิคของเอ่อของเราเลยค่ะยาเม็ดเสริมนะคะ
จ้ะ ค่ะ
การกัวซานี้ให้ระวังนะคะถ้าหากว่ามียาต้านเกล็ดเลือดอยู่อะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าการที่ใช่ค่ะการที่เอ่อการได้รับยาต้านเกล็ดเลือดนี่อาจจะมีภาวะเลือดออก
อ๋อมี
ใต้ผิวหนังได้
อืมเมื่อคืนยังกลัวสาข้างหลังให้อยู่เลย
เพราะ อ๋อเหรอคะแต่ว่าถ้าหากว่าจะกลัวซาก็อาจจะเบามือหน่อยนึงหรืออาจจะเป็นผ้าขนหนูแทน
อ่าจ้ะ
นะคะแล้วก็ใช้
อ๋อ
ใช้เอ่อ เอ่อใช้หน้าหน้าค่ะใช้ผ้าขนหนูแทนหรือว่าจะใช้ผ้ารองนะคะ
อืมใช้ผ้ารองก่อน
เพื่อ โดยตรงเพราะไม่งั้นเนี่ยเส้นเลือดอาจจะมีการแตกง่ายในรายที่กรณีที่ใช้ยาต้านเกล็ดเลือด
อ๋อ
แล้วก็ถ้า ท่านอายุมากๆผิวผิวของคนสูงอายุส่วนใหญ่จะบางด้วย
อ่าจ้ะอ๋อ
แต่ว่าการ
เออก็แลเขาแลแดงๆกันนะคะอ่าหลังเขา
อ่าค่ะแต่ว่าการส่วนล้างลำไส้นี่ไม่มีข้อจำกัดค่ะสำหรับคนไข้ไตสามารถล้างได้เลยเอ้ยขอโทษค่ะสามารถ
อืม จ้ะ
เอ่อล้างลำไส้ได้เลยตลอดด้วยแช่มือแช่เท้าก็เช่นกันนะ
จ้ะ
ทำเลยหรือ
เออ
หรือถ้าหากว่าท่านไม่สบายตรงไหนก็อาจจะพอกทาก็ก็ไม่มีปัญหาค่ะตรงนั้นสามารถทำเลย
ค่ะค่ะ จ้ะอืม
มีข้อห้าม
ค่ะอืม
มีจะถามอะไรอีกไหมคะ
ที่จดเอาไว้ก็หมดแล้วล่ะค่ะอาถ้าเกิดดูมีปัญหาอะไรเดี๋ยวขอสอบถามใหม่นะคะอา
อ๋อได้ค่ะ
จ้า จ้า
ยินดีค่ะ
<laughs>
สายด่วนนี่แหละเนาะเราเรามีพี่น้องคนอื่นเผื่อที่ท่านที่กำลังฟอกเลือดหรือมีปัญหาก็จะได้
จ้า จ้า
เรียนรู้ด้วยกันก็ดีอยู่ค่ะ
จ้าจ้าอ่าสาธุขอบคุณเจริญธรรมนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ อาดาค่ะบอกอร่อยว่าพี่น้องเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ ค่ะตอนแรกก็ว่าจะไปส่วนกล้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยพลาดท่าไม่ได้ไปน่าเสียดายจัง
ค่ะค่ะ เอานะ ค่ะค่ะบอก
<laughs>
ติดฟอกเลือด
สู้ๆค่ะปฏิบัติตัวใหม่ค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ติดฟอก ติดติดฟอกเลือดใช่ไหมคะอา
ค่ะ
ติดฟอกเลือด
ใช่ใช่แล้วค่ะติดฟอกเลือด ก็ตอนแรกพวกพี่น้องทางนู้นก็อยากจะให้ไปเราก็อยากไปเพราะว่าเราจองไว้แล้ววันตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วทีนี้พลาดท่าไปเลย เออ โอกาสหน้าไว้ค่อยไปใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะดูแลตัวเองค่ะสาธุค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะย่า
เจริญพรสาธุค่ะ
ขอขอโอกาสนิดนี่ค่ะน้องหมวยเอ่ออาดาคะเอ่อก็ ยืนยันนะคะว่าสามารถที่จะปฏิบัติในการปรับเปลี่ยนตัวเองตามแนวทางยาเก้าเม็ดได้ตลอดนะคะ
ค่ะ
ได้ตลอดเลยโดยเฉพาะยาเม็ดที่แปดนะคะซึ่งเป็นยาเม็ดที่มีฤทธิ์เร็วและแรงที่สุดคุณคุณพี่ของอาไม่ทราบไม่ไม่ว่าท่านจะฟอกหรือไม่ฟอกแต่ถ้ามียาเม็ดที่แปดเนี่ยค่ะท่านก็จะมีความสุขกับการฟอกเลือดได้อย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะอ่า
อ่า
ขอบคุณมากนะคะ <laughs> จ้ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ให้โอกาสน้องเพชรค่ะ
ค่ะ <laughs>
ค่ะ
ขอบคุณพี่กุ้งค่ะที่มาให้ความรู้เราด้วยเช่นกันค่ะเชิญพี่แหม่มค่ะ
ขอบคุณที่ให้ความรู้นะคะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่กุ้งที่มาให้ความ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราที่จะได้เพิ่มเสริมขึ้นมานะคะ ก็ขอเสริมอีกนิดนึงตรงที่ว่าท่านมีปัญหาเรื่องปอดใช่ไหมคะที่การหายใจเนี่ยก็หม้อนี้ค่ะต้มดมดื่มนี่แหละจะช่วยได้เพราะว่ามีอยู่เคสหนึ่งก็คือแม่เนี่ยค่ะที่มีปัญหาในการหายใจปอดที่จะต้องไปให้
จ้ะ
ทางคลินิกเขาให้ให้ดมอะค่ะเราก็ใช้วิธีอย่างที่ท่านอาจารย์ได้ได้บอกไว้ก็คือ
จ้ะ
น้ำสมุนไพรนะคะที่ต้มแล้วก็หยดน้ำมันเขียวลงไปนะคะจะช่วยให้ปอดแข็งแรงขึ้นนะคะที่ว่ามีปัญหาค่ะ
อ๋อให้ต้มต้มอะไรต้มใส่อะไรบ้างคะคุณอา
ขอบคุณค่ะ สมุนไพรฤทธิ์เย็นเจ็ดส่วนค่ะสมุนไพรฤทธิ์ร้อนสามส่วนและสมุนไพรหอมระเหยหนึ่งส่วนสามค่ะ
ต้มน้ำ อ๋อ จ้ะแล้วก็ห่อเออห่อเอ่อน้ำมัน
ต้มให้เดือดมีไอขึ้นใช่ไหมคะจากนั้นเราก็หยดน้ำมันเขียวลงไปแล้วก็ผ้าหรือเสื้อค่ะคลุมวันนั้นเข้าไปดูที่ที่สวนสวนเจ็ดใช่ไหมคะไอ้โทษค่ะสวนเก้านั่นแหละทำวิธีนั้นนะคะ
ค่ะ จ้ะ เป็นข้าว อ่าค่ะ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 เออจ้ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เดินทำค่ะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ